Test test โอเคนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผม อยู่กับผมครับเอ่อ ที ดี Spiker ครับผม เจ้าเก่า TDBOY ก็ตอนนี้ก็มีเกมที่น่าสนใจมาแนะนำหนึ่งเกมนะครับผม ชื่อว่าเกม Frontlines นะครับ เป็นเกมของ Roblox นะครับผมก็กำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่นะครับว่าเออทำระบบมาดีนะผมเหมือน Modern Warfare ครับ ภาค สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะผมก็ น่าสนใจทีเดียวนะครับผม แต่เกมยังเป็น beta นะ ระบบ interface ยังมีอะไรไม่มากครับผมก็คือกดแล้วเข้าไปยิงเลยอย่างนี้นะครับผม โอเคครับ เป็นไงก็มาดูกันครับผม เอ็ม พี ไฟว์ นี่รู้สึกจะโกงสุดของทุกปืนแล้วนะครับผม เท่าที่ได้เล่นมานะฮะ แต่ว่า ping ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ต้องอดเอานิดนึงนะฮะ อดทนนิดนึงนะครับผม เพราะว่าคนเล่นส่วนมากก็คนไทยน้อยนะครับ คนเอเชียน้อย ความไม่สมเหตุสมผลอย่างนึงก็คือบางที เอ อาร์ มีแค่สิบนัดนะครับผม เกมยังทำได้ไม่ดีพอเนาะ แล้วก็อีกอย่างลูกซองไร้ประโยชน์นะครับ ลูกซองยังทำได้ไม่ดีพอนะครับ กด C สไลด์ได้นะครับผม control ทุกอย่างเหมือน Modern Warfare เปียบ ระบบปืนอะไรก็ทำมาดีนะผมถือว่าสวย ยิงอะไรวะอ๋อ ลืมดูแมปนะ สวย อื้อหือ สองตัว นะครับผมแต่ทางเท่าที่เล่นมาก็รู้สึกว่าปืน เอ็ม พี ไฟว์ ดีที่สุดนะครับ ถ้าสุ่มได้นะ เพราะว่าปืน เอ อาร์ ทั้งหลาย damage มันยังแปลกๆนะผมยิงตรงไหนก็ เจ็บเหมือนกันนะ คือยังไม่มีการวัด damage ว่ายิงโดนหัวเจ็บกว่าหรืออะไรพวกนี้ครับผม แต่ เอ็ม พี ไฟว์ มันยิงออกเร็วกว่าไง fire rate มันดีกว่านะผม ก็เหมือน Modern Warfare แหละ เอ็ม พี ไฟว์ ก็ดีที่สุดอยู่แล้ว โอ้ มี headshot นะผม แต่ damage ก็เท่ากันทุกนัดครับ เอา defeat เฉยมากลางเกม <laughs> เนี่ยครับ ก็มีทำทำทูคิวไม่ใช่ทำทูคิวสิเขาเรียกว่า kill cam ให้เหมือน modern ทุกอย่างครับผม ก็คือก๊อปมาเลยก็ว่างั้นนะฮะ แคนยอนครับแคนยอน แบบสวยครับทำภาพสวยมาก แบบเหมือนจะมีแค่สามแบบนะผม แต่ว่าส่วนมากก็จะเล่นดันพอร์ตกับแคนยอนเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ก็รอดูต่อไปครับว่ามันจะมีอัปเดตอะไรมากกว่านี้ไหม เกม Roblox ก็มีเกมน่าสนใจอยู่สองสามเกมนะครับช่วงนี้ที่เออน่าสนุกจริง โอ้ย double kill อะซูมระหว่าง reload ได้นะครับ อุ้ยโห ตรงไหนวะ ผมไม่ใส่หูฟังนะผม ขอโทษด้วยผมไม่รู้ซ้ายขวา ผมไม่ชอบใส่นะฮะอันนี้น่าจะเป็นโหมด King of the Hill นะครับผมก็ยึดจุดเหมือน High Point ครับสมมติ โอ้ย ลูกซองอ่ะดูดูนะครับ เพราะว่าลูกซองบางอันในเกมมันไม่ค่อยโอเคครับผม โอ้ย ไม่โอเคตรงไหนวะเนี่ย reload สิ โอ๊ย หืมข้อเสียอย่างหนึ่งของเกมนะครับ มันดู ping ไม่ได้นะครับผม ไม่รู้ว่าแบบเวลาเราเล่นเราอยู่เซิร์ฟไหนนะฮะ ก็มันจะมีบางตานะผมที่แบบเรายิงไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่โดน อย่างนี้ แต่ว่าจริงๆมันก็โดนนะ แต่มัน ping นั่นแหละ แต่ตอนนี้น่าจะ ping โอเคอยู่ เล่นง่ายครับ ใครเล่น Modern Warfare มาก่อนแล้วพวกนี้ อยากหาอะไรเหงาๆเล่นคั่นเวลาก็เกมนี้ก็ได้ Roblox เล่นง่ายครับ เกมเกมหนุก ถ้าคุณเป็นคนไม่แคร์เรื่องแบบว่ามันก๊อปนิดนึงนะ ก็เออ ก็เป็นเกมที่ดีครับ โอ้ย ตรงไหนวะตั้งใจเล่นนิดนึงนะครับ เนี่ยเหมือนเกมเขาตั้งใจทำ เอ็ม พี ไฟ มากนะแบบ fire rate อะไรมันโอเคนะ อุ๊ยโอ้โหมันอ้อมได้วะ เพิ่งรู้ เกมนี้สไลด์ได้นะครับผมวิ่งแล้วกด C เจอคมเหมือนกัน ทำไมสุ่มได้แต่ เอ็ม พี ไฟ <coughs> โดนอย่างเงี้ย เห็นข้างหน้านะครับผมเขาจะไปยึด B กัน โอ้โห โอ๊ยยิงไม่ออก โอ้ เหวอเลย เอ็ม พี ไฟ อีกแล้วเยอะมากของแต่งปืนนี้ถ้ามาจริงๆน่าจะเยอะมากนะผมก็ น่าจะแต่งได้เยอะพอสมควรเลยแหละ แต่มันก็ยังมีเกมที่แต่งได้เยอะและละเอียดกว่านี้ก็มีนะผม หลบหลบฮิว เอ้ยคนนี้แม่งยังปิง เป็นเกมที่ speed สูงพอสมควรนะผมก็ผมว่าถ้ามันทำออกมาสำเร็จแล้วน่าจะดูดีกว่า Phantom Force เลยแหละผมเล่นหมดนะ Phantom Force แต่ผมไม่ค่อยชอบระบบมันเท่าไหร่ มันดูพังๆไม่รู้เกม ผมว่าเกมแบบนี้กำลังดีเลย speed อะไรทั้งหลาย เนี่ย การ play มันสนุกกว่านะครับ Phantom Force recoil มันไร้สาระนะครับ อุ๊ย ผมยึดเอวดีกว่า เหมือนจะมีระบบปีนนิดๆนึงนะครับน่าสนใจอยู่แต่ว่ามันยังไม่มีแอนิเมชันออกมาเนาะ โอ้ยฮิ ฮิฮิ อื้อหือ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้โห มันไม่ตายนะ มันตายไม่สุด ปืนมันระยะประชิดนะฮะ โอ้ย เอ็ม โฟร์ สิบนัด ขอบคุณ เอ็ม โฟร์ บ้าเลยสิบนัด ถ้ามันเป็น ดี เอ็ม อาร์ ไม่ว่าเลยนะผม แต่นั่นแหละ ก็รอเขาแก้นะครับ รีคอย สวย นี่มัน พี ดี ดับเบิลยู นี่หว่า ดูแม็กดิ อย่างเฟี้ยว ถ้ามาแต่งปืนเองได้น่าจะสนุกครับ ทำ เอ็ม โฟร์ เป็นแบบ เอส เอ็ม จี อะไรเงี้ย แต่เกมนี้ hip fire ผมว่ามันห่วยไปนิดนึงครับ วงลูกซองนี่จริงๆมันควรจะเป็นปืนอะปืนที่ hip fire ได้ดีกว่านี้นะ ในความคิดผมนะ แต่ตอนนี้มันยังเป็น beta เล่นไปมันยังไม่ค่อยได้นะครับ ก็เอามายิงมันๆเฉยๆเฮ้ย เกือบ เอาแพ้ได้ไง โอ้โห ทีมไม่ค่อยยึดนะ วิ่งยิงเดียว โอเคนะครับผม ก็เกมยังไม่มีอะไรครับผม ก็น่าจะมีรีวิวแค่นี้ครับผม ก็คือเป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม ส่วนคลิป Airsoft เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ก็ไว้ก่อนนะครับผม ช่วงนี้ยุ่งๆครับ ยังไม่ค่อยได้ไปสนามนะครับผม ถ้าอยากให้ลองเล่นเกมอะไรก็บอกกันได้นะครับผม หรือว่าจะให้ผมมาแฉ Demon Fall ก็ได้นะ เกมแฮกเกอร์นะครับผม <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ